เทคนิคการใช้กระเป๋ารับทรัพย์ ดึงดูดเงิน ให้มีโชค มีลาภ ค้าขายดี เงินเต็มกระเป๋า ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ ก็ต้องเริ่มจากสีของกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่งเราได้จัดเตรียมสีประจำวันเกิด อ้างอิงจากสถิติของชาวญี่ปุ่น ซึ่งเขาได้รวบรวมเก็บข้อมูลไว้ ว่าคนที่เกิดวันไหนควรจะใช้กระเป๋าสตางค์สีอะไร แล้วจะร่ำรวย มีโชคมีลาภ คนเกิดวันจันทร์ควรจะใช้กระเป๋าสตางค์สีน้ำตาล คนเกิดวันอังคาร กระเป๋าสตางค์สีน้ำเงินและสีเทา วันพุธ สีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินนี้จะไม่แบ่งเป็นพุธกลางวัน พุธกลางคืนนะคะ เนื่องจากศาสตร์นี้เป็นศาสตร์สากล วันพฤหัสใช้สีครีม วันศุกร์ใช้สีเขียว วันเสาร์สีแดง วันอาทิตย์สีดำ ค่ะ นอกจากสีกระเป๋าประจำวันเกิดแล้วนะคะ การเริ่มใช้กระเป๋าสตางค์ก็จะมีเทคนิคในการใช้กระเป๋านะคะ กระเป๋าสตางค์ควรจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใหม่ เนื่องจากว่ากระเป๋าสตางค์ที่เป็นกระเป๋าใหม่ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ยังไม่มีพลังงานด้านลบ นอกจากจะต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ใหม่แล้ว จะต้องไม่ใช่กระเป๋าสตางค์มือสอง เพราะจะมีพลังงานของเจ้าของคงเดิมเหลืออยู่ ซึ่งเราไม่สามารถทราบได้ค่ะว่าเจ้าของคนเดิม มีภาวะทางการเงินเป็นยังไงบ้าง กระเป๋าสตางค์ไม่ควรจะผ่อนนะคะ ผ่อนอะไรก็ผ่อนได้ แต่อย่าผ่อนกระเป๋าสตางค์ เพราะการผ่อนกระเป๋าสตางค์เป็นการดึงพลังงานที่ไม่ดีมาค่ะ กระเป๋าสตางค์ก็คือที่อยู่ของเงิน ถ้าที่อยู่ของเงินเรายังผ่อนมา แล้วเงินก็คงไม่อยากอยู่ใช่ไหมคะ การเปิดกระเป๋าสตางค์ควรเปิดในวันเกิดของเรา ซึ่งมีหลักฐานอ้างอิงค่ะ จากหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวได้พูดไว้ว่า ถ้าชีวิตมีปัญหา ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง มีปัญหาในเรื่องการเงิน ไม่รู้จะทำยังไงดี ให้เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ซึ่งแน่นอนค่ะ ก็ควรจะเปลี่ยนในวันเกิดของเรา วันเกิดของเราก็จะมีวิธีการคิดหลายอย่าง ซึ่งการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ควรจะเปลี่ยนตามหลักของโหราศาสตร์ ซึ่งจะไม่ตรงกับหลักสากลนะคะ ซึ่งเราจะได้อธิบายไว้ในคลิปส่งให้ลูกค้าของเราเมื่อท่านรับกระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้วนะคะ เรามาพูดถึงก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะคะ ให้เรารู้สึกขอบคุณกระเป๋าสตางค์และให้รู้สึกว่ากระเป๋าสตางค์คือที่อยู่ของเงิน เป็นที่ที่จะดึงดูดเงินมาให้เราจากทุกทิศทุกทาง และหลังจากนั้นให้นำเงินมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อันนี้เป็นตามหลักทฤษฎีของชาวญี่ปุ่นนะคะ ให้นำเงินมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ โดยจะนำเงินหันหัวเข้าด้านในกระเป๋า เป็นลักษณะเหมือนเวลาเราไปอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนเราก็จะต้องเอาหัวเข้าไปนะคะ แล้วการเรียงแบงค์จะต้องเรียงแบงค์ใหญ่ อย่างเช่นแบงค์พันไว้ด้านใน แบงค์ห้าร้อยไว้ด้านนอก แบงค์ร้อย แบงค์ยี่สิบไว้ด้านนอกนะคะ จะต้องเรียงเงินให้เป็นระเบียบ เพราะเงินชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าที่ที่อยู่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็อยากอยู่ เงินก็เหมือนกันค่ะ และเมื่อนำเงินใส่ในกระเป๋ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วนะคะ แล้วให้พูดกับกระเป๋าว่า ให้จำกลิ่นนี้ไว้นะ ให้จำกลิ่นเงินนี้ไว้นะ แล้วพาเพื่อนเข้ามาเยอะๆ อาจจะใช้วิธีการใช้มือตบมือลูบกระเป๋าสักนิดนึง อันนี้ถือเป็นความเชื่อนะคะ แต่ทำแล้วได้ผลดีจริงๆค่ะ ก็พูดกับเงินนะคะว่าให้พาเพื่อนมาในกระเป๋าเยอะๆนะคะ ให้พูดกับกระเป๋าสตางค์ว่าให้จำกลิ่นเงินนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงดูดกลิ่นนี้เข้ามาในกระเป๋าสตางค์นะคะ หลังจากนั้นก็ให้รูดซิปให้สนิท เก็บไว้เป็นเวลา สาม วัน อย่าใส่บัตรเครดิตเข้าไปในกระเป๋านะคะ ถ้ามีบัตรเดบิตหรือบัตร เอ ที เอ็ม ใส่เข้าไปได้ค่ะ แต่บัตรอะไรที่เราต้องจ่ายเงินออกไป อย่าใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ในวันแรกที่เราใช้นะคะ ค่ะ หลังจากครบ สาม วันแล้วนะคะ ให้เปิดซิปออก แล้วก็ใช้วิธีการทำบุญ ซึ่งอันนี้เราใช้จากหลักของศาสตร์ตัวเลข แล้วก็ยันเศรษฐีที่เรากำกับนะคะ ซึ่งกระเป๋าของเรานะคะ นอกจากจะใช้เรื่องของสถิตินะคะ ฮวงจุ้ย ศาสตร์ตัวเลข เราก็ยังใช้ยัน อีกทั้งกระเป๋าของเราก็ปลุกเสกแล้วทุกใบนะคะ มีสัญลักษณ์ศาสตร์สากลด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องศาสตร์ตัวเลขและยันเศรษฐีกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรานำเงินใส่กระเป๋าเต็มกระเป๋าไว้ สาม วันแล้ว ให้เราเปิดซิปออก แล้วให้เราเปิดกระเป๋านะคะ แล้วก็ไปทำบุญ ท่านไหนที่ไม่สะดวกในการไปทำบุญก็สามารถใช้วิธีการอุทิศบุญได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดเราก็จะแจ้งให้ทางลูกค้านะคะ ที่รับกระเป๋าของเราไปนะคะ ว่ามีวิธีการทำบุญแล้วต้องพูดว่ายังไงบ้างนะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะขอพูดแบบรวดรัดนะคะ ไม่งั้นคลิปก็จะยาวเกินไปนะคะ ก็จะมีการอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์เจ้าของศาสตร์ตัวเลข แล้วก็ยันเศรษฐีที่เราใช้ เพื่อให้พลังงานของศาสตร์ตัวเลข และยันเศรษฐีที่เราใช้ไปได้ผลสัมฤทธิ์เร็วขึ้น และอีกอย่างหนึ่งค่ะ หลังจากใช้กระเป๋าไปนานๆ ก็จะมีวิธีการนะคะว่าจะทำยังไงที่จะให้เรามีโชคมีลาภ ซึ่งศาสตร์ตัวเลขนี้จะเป็นศาสตร์ตัวเลขชุดค้าขายการเงินเสน่ห์เมตตาแล้วก็โชคลาภ ซึ่งเราใส่ไปสองชุดนะคะ และยันก็เหมือนกันค่ะ เป็นยันค้าขายเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีการว่าทำยังไงถ้าใช้กระเป๋าไปนานๆแล้วอยากให้ได้ผลมากขึ้น หลังจากเราทำบุญและอุทิศบุญเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเวลาเราใช้เงินนะคะ ให้รู้สึกดี รู้สึกขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋าเรา และให้รู้สึกดีกับเงินที่เราจ่ายออกไป และนึกเสมอว่าเงินที่เราจ่ายออกไป จ่ายไปเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น จ่ายไปเพื่อได้สิ่งดีๆกลับมา ให้รู้สึกดีกับเงิน รู้สึกขอบคุณเขา และบอกกับเขาทุกครั้ง อันนี้เป็นตามหลักสถิติของชาวญี่ปุ่นที่เขาเก็บมานะคะ ก็คือให้บอกกับเงินว่าแล้วพาเพื่อนกลับมาอีกร้อยเท่าล้านเท่า อันนี้แล้วแต่ใครจะพูดนะคะ ให้รู้สึกอิ่มเอม รู้สึกมีความสุขเมื่อจ่ายเงินออกไป แล้วบอกกับเขา แต่บางครั้งเราอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้ พูดในใจค่ะ แรกๆอาจจะดูเป็นภาระหรือยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าทำบ่อยๆ จะเกิดความเคยชินค่ะ ให้รู้สึกดีกับเขานะคะ แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาแล้วพาเพื่อนมาอีกล้านเท่า ให้บอกเขาไว้ว่าไปดีนะ แล้วให้พาเพื่อนกลับมาอีกร้อยเท่าล้านเท่านะคะ แล้วก็เวลาส่งเงินออกไปนะคะ ให้หยิบจับเงินนะคะ เอาด้านหัวส่งออกไปนะคะ ค่ะ นี่คือเทคนิคในการใช้กระเป๋ารับทรัพย์ดึงดูดเงินนะคะ ส่วนรายละเอียดการทำบุญ การนับวันเกิดเราก็จะมีแจ้งไว้ในคลิปที่เราส่งมอบให้ลูกค้ากระเป๋ารับทรัพย์ของเรานะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราอธิบายตรงคลิปนี้คลิปอาจจะยาวเกินไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ